สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลงไปสำรวจในเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่สถิติกับข้อมูลดิบเนี่ยพยายามจะเข้าไปต่อสู้กับสิ่งที่เรียกว่า โชคชะตา
ค่ะ
เราได้รับเอกสารมาฉบับหนึ่ง มันคือโครงสร้างเบื้องหลังของเครื่องมือที่ชื่อว่า วิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาล Pro Edition
ซึ่งอืมต้องย้ำกันก่อนเลยนะคะว่าภารกิจของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่การมาน่องหาเลขเด็ดกัน
ไม่ใช่เลยครับ
แต่เราจะเจาะลึกเข้าไปในวิธีคิดของคนที่สร้างเครื่องมือนี้ขึ้นมาค่ะ เราจะมาดูกันว่าเมื่อคนเราพยายามจะเอาชนะความน่าจะเป็นแบบสุ่มเนี่ย เขาใช้เครื่องมืออะไร จัดเรียงข้อมูลแบบไหน แล้วตีความมันยังไง
ใช่เลยครับ เหมือนเราได้แผนที่มาหนึ่งใบ ซึ่งในเอกสารเนี่ยแผนที่ถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ ๆ ส่วนแรกคือภาพรวมกว้างๆ ที่เรียกว่า Dashboard
ค่ะ เหมือนดูภูมิประเทศทั้งหมด
ใช่ครับ แล้วส่วนที่ สอง คือ Insight Report หรือบทสรุปเชิงลึก ที่เปรียบเหมือนกับบันทึกของนักสำรวจที่ชี้จุดสำคัญสำคัญเอาไว้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะมันคือการเปลี่ยนผ่านจากโลกของความเชื่อ ความฝัน หรือการตีเลขจากสิ่งต่างๆ มาสู่โลกที่พยายามจะใช้ข้อมูลเป็นเข็มทิศนำทาง ซึ่งมันสะท้อนยุคสมัยของเราชัดเจนมากที่ Data เข้ามามีบทบาทในทุกเรื่องจริง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกางแผนที่กันเลยดีกว่า ในส่วนแรกที่เรียกว่า Dashboard หรือตาราง Surface เนี่ย พอเปิดมาปุ๊บ สิ่งที่มันทำคือเหมือนกับสาดข้อมูลใส่เราเลยนะฮะ
ๆ ค่ะ
มีทั้งแบบเอ่อ Surface เลข สาม ตัว Surface เลขท้าย สอง ตัว และยังมีการหั่นข้อมูลตามเวลาอีก
อืม
ทั้งเปรียบเทียบงวดวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สิบหก แถมยังแยกย่อยเป็นรายวันจันทร์ถึงอาทิตย์อีก ว่ากันตรงๆนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็น ผมก็คิดในใจว่า นี่มันจะละเอียดไปไหนกัน
เป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจได้เลยค่ะ
เลยอยากจะถามในฐานะผู้เชี่ยวชาญเลยว่า การหั่นข้อมูลให้มันละเอียดขนาดเนี้ย มันบอกอะไรเหรอครับ หรือมันเป็นแค่การแสดงข้อมูลให้ดูเยอะๆเข้าไว้เฉย
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะมันชี้ไปที่หัวใจของการวิเคราะห์ข้อมูลเลย สิ่งที่เครื่องมือนี้ทำเราเรียกว่าการทำ Segmentation หรือการแบ่งกลุ่มข้อมูล
ๆ Segmentation
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้อุปมาอุปไมยมันเหมือนกับการเป็นนักสืบ คุณไม่สามารถมองหาผู้ต้องสงสัยในเมืองทั้งเมืองพร้อมกันได้ แต่คุณจะเริ่มจากการแบ่งพื้นที่ออกเป็นโซน เป็นย่าน แล้วค่อยๆ ตรวจสอบดูว่าย่านไหนมีอะไรผิดปกติ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะดูตัวเลขทั้งหมดรวมกันเป็นก้อนเดียว ก็ซอยมันออกมาเป็นกลุ่มย่อยๆ เพื่อให้เห็นความแตกต่างได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ เครื่องมือนี้ก็ทำแบบเดียวกันเลย แต่ไม่ได้แบ่งข้อมูลตามย่าน แต่แบ่งตามประเภทรางวัล คือ สอง ตัว สาม ตัว และที่น่าสนใจที่สุด คือแบ่งตามเวลา คือวันที่หรือวันของสัปดาห์ ซึ่งนี่คือจุดที่มันเริ่มท้าทายความคิดพื้นฐานของเราแล้วค่ะ
ท้าทายไงครับ เดี๋ยวนะครับ แต่นี่มันขัดกับหลักความน่าจะเป็นพื้นฐานเลย ไม่ใช่หรอครับ ที่ว่าการออกรางวัลแต่ละครั้งมันเป็นอิสระต่อกันหมด
อืม
ไม่ว่าหวยจะออกวันอังคารหรือวันศุกร์ โอกาสของเลขแต่ละตัวก็ควรจะเท่ากันใช่ไหมเหรอ การเอาวันในสัปดาห์มาคิดด้วยนี่ เอ่อ เข้าข่ายงมงายในข้อมูลหรือเปล่าครับ
นั่นคือคำถามที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และมันคือจุดแตกหักระหว่างโลกของคณิตศาสตร์บริสุทธิ์กับโลกของวิทยาศาสตร์ข้อมูลเชิงปฏิบัติค่ะ
อ๋อ
ในทางทฤษฎีความน่าจะเป็นคุณพูดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ทุกงวดคือการเริ่มต้นใหม่เป็นอิสระต่อกัน แต่ปรัชญาเบื้องหลังเครื่องมือแบบนี้ คือการตั้งคำถามว่า แล้วถ้าในทางปฏิบัติมันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ
อืม
มันคือการลองละทิ้งทฤษฎีไว้ชั่วคราว และพูดว่า โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลในอดีตที่เกิดขึ้นจริงมันฟ้องว่าอะไร เป็นการพยายามหาความเชื่อมโยงเชิงประจักษ์แม้ว่าในทางทฤษฎีจะไม่มีอยู่ก็ตาม
เป็นการเดิมพันกับข้อมูลในอดีต ว่ามันอาจจะมีรูปแบบบางอย่างซ่อนอยู่ ประเด็นเรื่องการตั้งสมมุติฐานว่าเวลาอาจมีผลนี่น่าสนใจมากครับ และดูเหมือนว่าในส่วนถัดไปที่เรียกว่าบทสรุป เครื่องมือนี้จะพยายามตอบสมมุติฐานนั้นแบบตรงๆเลย
ใช่ค่ะ ถ้าส่วนแรกคือการกางแผนที่ดิบๆ ส่วนนี้คือการเริ่มปักหมุดแล้วว่าตรงไหนมีขุมทรัพย์
และหมุดแรกที่ปักเลยก็คือทำเนียบแชมป์หรือ Top Performers ชัดเจนมากครับ คือการบอกเลยว่า เลขท้าย สอง ตัวกับเลข สาม ตัวไหนที่ออกบ่อยที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ตามหาเลย ที่เราเรียกกันติดปากว่า เลขร้อน
ซึ่งแนวคิดนี้มันมีชื่อเรียกในทางพฤติกรรมศาสตร์นะคะ เขาเรียกว่า Hot Hand Fallacy คือความเชื่อที่ว่าเมื่อเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆ ในอดีต มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีก
เหมือนนักบาสที่ชูตลงติดๆกัน
ใช่เลยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าลูกต่อไปเขาก็ต้องชูดลงอีกแน่ ๆ คนที่เชื่อในแนวทางนี้ก็จะวิ่งเข้าหาเลขที่ออกบ่อยๆ
น่าสนใจมากครับ แล้วพอผมเห็นว่ามีทำเนียบแชมป์มันก็ผมก็สงสัยต่อทันทีเลยว่า แล้วมันมีทำเนียบของพวกที่อยู่อันดับสุดท้ายบ้างไหม พวกตัวเลขที่แทบไม่เคยโผล่มาเลยอ่ะมีจริง ๆ ด้วยครับ หัวข้อถัดมาคือ เลขดับเลขเย็นหรือ cold numbers
แน่นอนค่ะ เมื่อมีพระเอกก็ต้องมีขั้วตรงข้าม
ใช่เลยครับ และในคำอธิบายของเครื่องมือนี้ เขาเขียนกำกับไว้ชัดเจนเลยนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ว่า เสี่ยงสูงที่จะไม่ออก ซึ่งก็สมเหตุสมผลดี
และนี่ก็คืออีกหนึ่งแนวคิดทางพฤติกรรมศาสตร์ที่อยู่ตรงข้ามกับ Hot Hand Fallacy อย่างสิ้นเชิง เราเรียกมันว่า Gamblers Fallacy ค่ะ
Gamblers Fallacy มันเป็นยังไงครับ
มันคือความเชื่อผิดๆของนักพนันค่ะ คือความเชื่อที่ว่าถ้าเหตุการณ์หนึ่งไม่เกิดขึ้นมานานมากๆแล้ว โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปก็จะสูงขึ้น ตัวอย่างคลาสสิกเลยคือการโยนเหรียญ
อ๋อ
ถ้ามันออกหัวติดต่อกันมา สิบ ครั้งแล้ว คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าครั้งที่ สิบเอ็ด มันต้องออกก้อยแน่ ๆ ทั้งที่จริง ๆ แล้วโอกาสมันก็ยังเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิม
คนที่เชื่อแบบนี้ก็จะไปเลือกซื้อเลขที่ไม่ค่อยออก โดยหวังว่ามันถึงเวลาของเลขนี้แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวนะครับ นี่มันสุดยอดมากเลยนะ หมายความว่าข้อมูลสถิติสลากชุดเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ยนะฮะ สามารถถูกนำไปใช้เพื่อสนับสนุนกลยุทธ์ที่ตรงกันข้ามแบบ ร้อยแปดสิบ องศาได้เลย
ใช่ค่ะ
คนกลุ่มหนึ่งดูข้อมูลแล้วบอกว่าต้องซื้อเลข แปดสิบเก้า เพราะออกบ่อย ในขณะที่อีกกลุ่มดูข้อมูลชุดเดียวกัน แล้วบอกว่าต้องซื้อเลข สี่สิบสาม เพราะไม่เคยออกเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนี่อาจจะเป็น insight ที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการสำรวจเครื่องมือนี้เลยก็ได้ มันบอกเราว่า ข้อมูลนั้นเป็นเพียงวัตถุดิบที่วางเฉยๆ มันไม่ได้ชี้นำไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
อืม
แต่เป็นปรัชญาความเชื่อหรืออคติของผู้ใช้ต่างหาก ที่เป็นคนเลือกว่าจะตีความข้อมูลนั้นอย่างไร
ข้อมูลเป็นแค่กระจก แต่เราเห็นภาพสะท้อนที่แตกต่างกันไป ตามมุมที่เรามอง สุดยอดเลยครับ ทีนี้พอเรามีสองปรัชญาที่ขัดแย้งกันแล้ว ผมก็อยากรู้ว่าเครื่องมือนี้มันเลือกข้างไหม หรือมันมีกลยุทธ์ที่ลึกกว่านั้น อ่า ดูเหมือนจะมีครับ ในเอกสารมีส่วนที่เรียกว่า กลยุทธ์ตามวันที่ หรือ date strategy ด้วย
ตรงนี้คือการพยายามเจาะให้ลึกลงไปอีกขั้นแล้วค่ะ
ใช่ครับ มันไม่ได้ดูแค่ว่าเลขไหนออกบ่อยโดยรวม แต่เริ่มเอาเงื่อนไขเรื่องเวลาที่เราคุยกันตอนแรกเข้ามาผสมโรงอย่างจริงจังเลย มันจะบอกว่าถ้าหวยออกวันที่ หนึ่ง เลขโดดที่มักจะมาคือเลขนี้ แต่ถ้าหวยออกวันที่ สิบหก เลขโดดที่มาแรงจะเป็นอีกตัว
เป็นการซ้อนฟิลเตอร์เข้าไปในการวิเคราะห์ จากภาพใหญ่ก็เริ่มซูมเข้าไปในรายละเอียดมากขึ้น
และที่ผมว่ามันเฉพาะเจาะจงแบบสุดๆเลย คือส่วนสุดท้ายที่ชื่อว่าวิเคราะห์งวดถัดไปครับ อันนี้คือที่สุดเลย เพราะมันบอกว่าสำหรับงวดถัดไปที่จะออกในวัน เช่นวันอังคาร สถิติย้อนหลังบ่งชี้ว่าเลขโดดที่เดินดีที่สุดในวันนี้คือ
หมายความว่า ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่างวดหน้าจะออกวันอังคาร เครื่องมือนี้จะไม่สนใจสถิติของวันอื่นเลย มันจะไปดึงข้อมูลเฉพาะของทุกงวดที่เคยออกในวันอังคารเท่านั้นมาคำนวณ
ใช่เลยครับ เหมือนการกรองข้อมูลชั้นแล้วชั้นเล่า จนเหลือแต่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงวดที่จะถึงนี้มากที่สุดตามตรรกะของมัน ในมุมของการวิเคราะห์ข้อมูล การทำแบบนี้มันเรียกว่าอะไรครับ
เราอาจจะเรียกมันว่า ความพยายามในการค้นหารูปแบบของรูปแบบหรือ meta pattern ก็ได้ค่ะ แกนหลักของมันคือการตั้งคำถามเดิมที่เราคุยกัน แต่ในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก คือบริบทของการออกรางวัลมีความสำคัญจริงหรือไม่
บริบทก็คือวันอังคารวันที่ สิบหก อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แม้ว่าทฤษฎีจะบอกว่าไม่เกี่ยวกัน แต่เครื่องมือนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายสมมุติฐานนั้นอย่างถึงที่สุด โดยใช้ข้อมูลเป็นอาวุธ
เป็นการใช้ข้อมูลเพื่อตั้งคำถามกับทฤษฎีพื้นฐานเลย ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตเห็น เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ท้ายสุดของเอกสารเลยครับ
ว่ามาเลยค่ะ
มันมีข้อความบรรทัดหนึ่งเขียนไว้ว่า Data Source GitHub Hard Dataset Thai Lotto Processed by Gemini ครับ ข้อความสั้นๆ แค่นี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
โอ้โห ประเด็นนี้สำคัญมาก และน่าสนใจสุดๆ เลยค่ะ มันบอกเราถึงภาพใหญ่ที่เปลี่ยนไปของการวิเคราะห์เรื่องพวกนี้อย่างสิ้นเชิงเลยนะ
ขยายความหน่อยครับ
มันบอกเราสองอย่างค่ะ อย่างแรกคือ แหล่งข้อมูล GitHub Hard Dataset Thai Lotto คำว่า GitHub คือแพลตฟอร์มของโปรแกรมเมอร์ และการที่ข้อมูลไปอยู่บนนั้น มันบ่งบอกว่านี่คือข้อมูลเปิดหรือ Open Data ที่ใครๆ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้
อ๋อ ไม่ใช่ข้อมูลลับของใครคนใดคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันคือการทำให้ข้อมูลโปร่งใส และเข้าถึงได้โดยทุกคน และส่วนที่ สอง ที่น่าทึ่งไม่แพ้กันคือ processed by Gemini ซึ่ง Gemini คือโมเดลปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ตัวล่าสุดจาก Google
แปลว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันถูกประมวลผลโดย เอ ไอ
ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ทำด้วยมือหรือสูตร Excel ธรรมดา
มันคือการผสมผสานที่น่าทึ่งมากนะครับ ระหว่างกิจกรรมดั้งเดิมอย่างการเสี่ยงโชค เข้ากับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบันอย่าง Open Data และ เอ ไอ
ใช่เลยค่ะ มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่าน จากยุคของการจดสถิติด้วยมือในสมุด มาสู่ยุคของการใช้ชุดข้อมูลขนาดใหญ่ และปัญญาประดิษฐ์ และมันยังสะท้อนภาพของการ democratize ข้อมูล
การทำให้ข้อมูลเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ คือทำให้ทุกคนที่มีเครื่องมือ สามารถเข้าถึงและวิเคราะห์ข้อมูลสลากในระดับลึกได้เท่าเทียมกันหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนเจ้าของสำนักอีกต่อไป
พอคุยกันมาทั้งหมดเนี้ย ภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เราได้เห็นโครงสร้างของความพยายามที่จะเข้าไปจัดระเบียบ ให้กับโลกของความน่าจะเป็นและความสุ่ม
เป็นความพยายามที่จะหา Signal หรือสัญญาณ ท่ามกลาง noise หรือสัญญาณรบกวนจำนวนมหาศาลค่ะ
ซึ่งแนวทางหลักๆ ที่เครื่องมือนี้นำเสนอก็มีอยู่ สอง แกนใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง. การดูความถี่ของตัวเลข หรือการวิเคราะห์เลขร้อนเลขเย็น
ที่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของผู้ใช้เอง
ใช่ครับ และ สอง คือการวิเคราะห์โดยเอาปัจจัยด้านเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อหาบริบทที่อาจจะส่งผลต่อผลลัพธ์
อืม ดิฉันคิดว่าหัวใจสำคัญที่สุดของการสนทนาของเราวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่คำถามที่ว่าเครื่องมือนี้จะให้เลขที่ถูกรางวัลได้จริงหรือไม่นะคะ
แต่คืออะไรครับ
แต่คือการที่มันนำเสนอกรอบความคิดหรือ framework ในการมองสลากกินแบ่ง ผ่านเลนส์ของสถิติและข้อมูล มันเปลี่ยนจากเรื่องของโชคชะตาเหนือธรรมชาติ มาเป็นเกมที่เหมือนจะใช้ข้อมูลเข้ามาวางแผนได้
เป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดระบบการค้นหารูปแบบของเราให้เป็นที่เป็นทางมากขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่ว่ารูปแบบนั้นจะมีอยู่จริงในทางคณิตศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ หรือเป็นเพียงรูปแบบที่สมองของมนุษย์เราสร้างขึ้นมาเพื่อพยายามให้ความหมายกับมันก็ตาม ซึ่งนั่นเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว ที่เรามักจะมองหารูปแบบในทุกสิ่งรอบตัวเสมอ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ
เชิญเลยค่ะ
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย สลากกินแบ่งถูกออกแบบมาให้เป็นเกมแห่งโอกาสที่บริสุทธิ์และคาดเดาไม่ได้ การที่เราพยายามสร้างเครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ใช้ เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเข้าไปค้นหาความแน่นอน หรือรูปแบบในสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ไร้รูปแบบนั้น มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์เราครับ ที่มีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะควบคุมและทำความเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องของโชคชะตาที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา